อยู่เว็บ Master Not ครับ กับ ROV Arena of Valor เซิร์ฟไทย และนี่ก็คือ 5 เทคนิคการเล่น Teemee นะครับและนี่ก็คือตัวใหม่ที่เข้าต่อจาก Lindis ใครที่รอดูอยู่นะครับ กดไลค์แล้วก็ไปดูกันเลย เรื่องที่ 1 มารู้จักกับสกิลกันก่อนครับ สกิล Passive Scavenge เมื่อมี creep ฝั่งตรงข้ามตายใกล้เราครับ เราแล้วก็พรรคพวกที่อยู่แถวนั้นก็จะได้เงินเพิ่มอันนี้คือ Passive นะ และสกิลที่ 1 ครับ Putty Put จะทำให้ Teemee วิ่งเร็วชั่วขณะครับ และหลังจากนั้นจะสามารถระเบิดตัวเองได้ และทำให้ศัตรูรอบบริเวณ stun นะครับ สกิลที่ 2 Chain Lance จะเป็นการปาหอกไปครับ และ Teemee ก็จะพุ่งตามไปหาศัตรูที่โดนหอกนั้น แล้วก็ stun ศัตรู สกิล ulti ครับ Bring a Bro จะเป็นการสร้างเกราะให้ตัวเราครับ แล้วก็เพื่อนเราที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุดในบริเวณนั้น 3 วินาที และถ้าเราหรือเพื่อนตายใน 3 วินาทีนั้นครับก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา ด้วยพลังชีวิตบางส่วน แล้วก็ mana เต็ม 100% แล้วก็สร้างความเสียหายเวทรอบบริเวณนะครับ แล้วก็ slow ศัตรูด้วย
An ally has been
เรื่องที่ 2 สเต็ปการเล่น Teemee เป็นตัวละครที่มีท่า stun ถึง 2 ท่าเลยครับ ก็คือท่า 1 แล้วก็ท่า 2 กดท่า 1 รอไว้แล้วปาท่า 2 ไป stun นะครับ แล้วกดท่า 1 ตาม stun ได้ 2 จังหวะเลยนะ ถ้ามีเพื่อนสนับสนุนครับก็คอย stun ให้เพื่อนนะ ให้เพื่อนทำ damage ก็สามารถเก็บ kill เก็บ assist ได้ครับ แล้วก็ยืนเลนดีเหมือนกันนะ ด้วยสกิล passive จะทำให้ได้เงินเร็วนะโมตอสมา เดี๋ยวท่าหนึ่ง stun ไปดิ
Your team has destroyed.
เรียบร้อยครับ ตีป้อมตีป้อม
You have defeated an enemy.
สับไปรัวๆ มาดูจังหวะนี้ครับ บวกกันเลนกลาง เปิดท่าหนึ่งไว้ก่อนนะ stun ไปครับ วิ่งตามไป ดึงด้วยท่าสอง stun ต่อครับ ระเบิดไป ดูจังหวะนี้เลยนี่ครับ พอ Teemee stun จะสามารถหยุดท่า ulti ของเกรกหรือท่าของกิลเดอร์ก็ได้นะครับ เก็บเรียบ แล้วก็ด้วยท่าหนึ่งของ Teemee ครับ มันจะทำให้มันวิ่งเร็วมาก สามารถกลับบ้านแล้วก็กลับมาเติมเกมได้อย่างรวดเร็วเลยนะ อ้าวเพื่อนเรามีเรื่องหนีไปก่อน stun ไป เก็บไปหนึ่งตัวครับ
You have defeated an enemy.
ดูเลนล่างไม่น่ามีอะไรละ เป็นตัวที่สลับเลนเร็วเหมือนกันนะครับ เล่นลมมิ่งก็เข้าท่าเหมือนกัน ตรงกลางมีนาตาเลีย เดี๋ยว รอเพื่อนให้สัญญาณครับ แล้วก็ลุยเลย ดึงไว้ stun เรียบร้อยครับ เก็บไปตัวที่2อ้าวโมตอสอะไรล่ะ ขึ้นมาเลนบนครับอย่างรวดเร็ว อ้าวอะไรมูลาด เฮ้ยมีตัวมาเติมหนีก่อน เรื่องที่3ครับการออกของในแบบ Teemee ที่ผมเล่นนะครับชิ้นแรกออก The Aegis ก่อนช่วยลด cooldown เพิ่ม mana แล้วก็เพิ่มเกราะแล้วก็จะมี skill ติดตัว Sentinel ด้วยนะครับช่วยลดความเร็วโจมตีของศัตรูที่ตีเรานะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เรา3วิ เน้นออกท่า1ท่า2เร็วๆแล้วก็ช่วยแทงให้เพื่อนได้ครับ ชิ้นที่2ออกรองเท้า Hermes Select ครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็มี skill Sweep ช่วยให้วิ่งไวระหว่างสลับเลนนะครับ ชิ้นที่3ออก Gaia Standard ครับเพิ่มความถึกแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยแล้วก็มี skill Recover นะฟื้นฟูพลังชีวิตชิ้นที่4ออก Orb of the Magi ครับเพิ่มพลังเวทลด cooldown และทีเด็ดคือ skill Bite ทุก30วิครับจะเพิ่มพลังเวทแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดนะซ้อนทับกันได้10ครั้งและมี skill แถมอีกอันครับทุกครั้งที่ level up ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ mana ด้วย ชิ้นสุดท้ายถ้าเกมยืดเยื้อครับออก Holy of Holics เพิ่มพลังเวทแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดเพราะทุกท่าของ Teemee จะเป็นการโจมตีแบบเวทนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดไปเยอะๆจะได้มีเวลากด ulti นะครับ เรื่องที่4ครับ rune แนะนำ rune ที่ผมใช้ก็จะมาเป็นสายแท้งเลยครับ rune แดงใส่ Golden Body เพิ่มความเร็วโจมตีพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มเกราะ rune ม่วงเลือกใส่ Colossus ครับเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็ rune เขียวใส่ Prowess ครับเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ช่วยลด cooldown แต่ rune เขียวมีอีกอันที่น่าสนใจครับคือ Holy Light อันนี้ผมไม่มีนะแต่น่าลองใช้ดูเพิ่มเกราะต้านทานเวทแล้วก็ลด cooldown ด้วย ใช้แล้วน่าจะเข้ากันดีครับ เรื่องที่5ข้อควรระวังครับสำหรับ Teemee ก็คือการกด skill ulti ครับ ถ้าใกล้ตายก็กดไว้ก่อนเลยครับไม่ต้องไปเสียดาย ตายแล้วไม่ได้กดดีกว่ากดแล้วไม่ตายนะ เอาดูจะตายปะ นี่ครับ โกงความตายมาได้ จังหวะนี้ครับโอมากำลังบวกอยู่เข้าไป stun บวกไว้ครับ เอามูลาดมา ulti ไปก่อน โอมาจะตายแล้ว โอมาตาย โอมาคืนชีพครับมูลาดโดน damage ไปเลยจากเวทของเรานะจากการคืนชีพ โคตรเจ๋ง กลับบ้านแบบชิวๆ
Been defeated.
การกดจังหวะ skill ulti ครับนอกจากจะช่วยชุบชีวิตเราเนี่ยก็พยายามดูเพื่อนด้วยแล้วกัน โมตอสกำลังบวกอยู่ โมตอสว่าไง เฮ้ยโมตอสเข้าไปอีกเหรอโมตอสจะตายแล้ว ทันไหม โมตอสฟื้นครับ อ่ะสุดท้ายครับสำหรับ Teemee จุดเด่นก็คือเป็นตัวที่วิ่งไวครับแล้วก็ stun ได้2จังหวะนะ แล้วตัวก็อึดถึกทนด้วยมันเป็นแท้ง สามารถเข้าบวกได้ทุกสถานการณ์เลย พยายามดูครับมีเรื่องที่ไหนพุ่งเข้าสนับสนุนได้ ดูดิกำลังบวกกันอยู่นะ เปลี่ยนใจครับไม่กลับบ้านดีกว่า เข้าบวกเลยแล้วกัน ระเบิดไปครับ stun เก็บไป1เก็บไป2ป้อม อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่า นี่ครับกดท่าหนึ่งนะแล้วก็กลับบ้าน มันไม่ cancel ว้าวกลับบ้านต่อ โอเค เลือดเต็มๆครับ แทงมันๆแล้วก็วิ่งตามไปเลย แพนด้าวิ่งมาวิ่งมา โอ้โห งานนี้ ปิดเกมแน่นอน เก็บทั้ง Dark Slayer เรียบร้อยแล้ว อ่ะบวกป้อมครับ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามกดยอมแพ้เลยครับ อ่ะเรียบร้อย ป้อมแตกไป ตึ้ม นี่เลยจากการนำ team fight ของ Teemee อย่างโหด MVP ไปเลยครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่เล่นมันนะครับ มีเรื่องที่ไหนรีบพุ่งเข้าสนับสนุนอย่างด่วน ใกล้ตายรีบกด ulti เพื่อฟื้นคืนชีพตัวเองและผองเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 เทคนิคการเล่น Teemee เล่นดีๆมันก็เก่งอยู่นะ อ่ะเล่นเกมให้สนุกครับเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ